อ้าว ตโตสมิมิอ้าวแสดงว่ารูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกว่าวางเฉยไหม วางเฉยใช่ไหม มันจะมีวิภัตกับทัตถีวิภัตเห็นไหม เออ แต่นู้นตั้งแต่ จบพุทธศัพท์อะเขียน ถ้าทำไมท่านวางเฉยครับให้ความสำคัญ มันเหมือนกันแต่ทีนี้ท่านต้องดูนะ ให้ดูนะครับมันจะมีพัดมีรูปเป็นสัทธาราเหมือนกันไหม เหมือนกัน หาด้วยนะครับหาด้วยนะ สัทธาเรหิสัทธาเรหิเหมือนกันไหม เหมือนกันนะแต่ว่าไม่เหมือนกันตรงไหนรู้ไหม มันต้องใช้สูตรแปลงเนี่ยเขาเรียกว่า ตั้งสมาเป็นนาด้วย อัมหาตุมหานาตุราชาปรามาตาสัตถุปิตาติหิสนาสมานาวะเอาอีกรอบนะ อัมหาตุมหานาตุราชาปรามาตาสัตถุปิตาติหิ ข้ามเลยไหม อัมหาตุมหานาตุราชาปรามาตาสัตถุ สาขาสัตถุปิตาติหิสมานามะ โอ้ลืมไม่ไปแล้วเว้ย มาดูเลยดีกว่าครับ อ่าชั้นนี้ อัมหาตุมหานาตุราชาปรามาตาสาขาสัตถุ ปิตาติหิสมานามะไอสาขาตัวนี้เองเพื่อนครับพอเพื่อนเอง เขาบอกเนี่ยอัมหาอ๋อมีอยู่เนี่ยอัมหาตุมหานาตุราชาปรามาตาสาขาสัตถุปิตาติหิสมานาวะครับตั้งสมาเป็นอ่า เป็นอ่าเรียกว่าอาอติเทสะสูตรนะที่เป็น ที่แจงรูปครับ รูป หมาเหมือนกับนาใช่ไหม ตั้งสมาเพียงดังนา ได้นะครับเราทำตัวรูปครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ หลังจากอาราเทศแปลงนาเป็น อาด้วยนาอาเห็นไหม ทำตัวรูปครับสัทธาราสัพเดคือสัตถุราสัตถุลงสมาปจะมีวิภัตด้วยอาปาทาเนปัญจมิแยกเพียนาถาออกจากสระอูด้วยปุพพมาโทติตมาสารังสาเรนวิโยชะเยเพราะสมาวิภัตแปลงอุเป็นอาราด้วยอัญเยสวารตัง หลังจากสัตถุสาบตั้งสมาเป็นนาด้วยอัมหัตตุมานาตุราชาพระมาตาสาขาสัตตุปิตาติหิสมานาวะหลังจากอาระอาเทศแปลงนาเป็นอาด้วยนาอาแยกเพนาระออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยโรปสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสัพปจยาติมิสระโรเปตุปกตินำพยานาเปกกาสราด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสัทธาราแปลว่าแต่พระศาสดาจากพระศาสดากว่าพระศาสดาเพราะพระศาสดา ต่อมาครับ สองสูตรเอง ตรงนี้ ใส่โหติข้างหลังอีกนะแล้วก็ หน้าสมิงโนก็ใส่ปรัสสะ ใส่สุเตนะเหมือนเดิม มันเนื่องกันครับ นี้ข้ามมาเป็นสมิงวิภัตติแล้วทำไม ข้ามเป็นสมิงวิภัตติ คือ มันเหมือนกันถ้าเลยวางเฉย เฉยคือ ไม่พูดมากคือไม่พูดแล้วพูดเฉพาะที่มันแตกต่างเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้นะ เวลาเขียนคัมภีร์ พระในฐานนี้เข้าใจกันแล้วตอนนี้ เขาบอกไว้แล้วไง บอกบ่อยๆดีไหมไม่ดีนะครับนะ แปลนะครับอีอันว่าความเป็นอิสมิงโน แห่งสมิงวิภัตติ รสะอันเป็นเบื้องหลังอาระโตจากอาระอาเทศโหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าตโตสมิมิ อิติดังนี้อีกรอบหนึ่ง อิอันว่าความเป็นอิสมิงโนแห่งสมิงวิภัตติปรสะอันเป็นเบื้องหลังอาระโตจากอาระอาเทศโหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าตโตสมิมิอิติดังนี้ ตัดบทครับมีกี่บท ให้บอยตัดนะบอยตัดตโตสมิมิมีกี่บท ฮะ เร็ว เพียด อ่ะสามบทมีอะไรบ้าง อ่านี่ไงเขาให้บอกแล้วเนี่ยเขาดูกันนะ ยัง อ่ะตัดครับตโตติเอกังปะทังสามินติเอกังปะทังมีติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทะวิภาคาวเสนะขอโทษอีติใหม่ตโตติเอกังปะทังสามินติเอกังปะทังอีติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทะวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพังตโตติเอกังปะทังสามินติเอกังปะทังอิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพังตโตติเอกังปะทังสามินติเอกังปะทังอิติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพัง ดู ตัวตามมานะ ตโตสมิมิอาระตามา อาระตามาเนี่ย อาระตามาสูตรสูตรว่าตโตสมิมิครับ แล้วก็ตโต ตามมาอีก มีแล้วมีอีกใช่ไหม แสดงว่า ศัพท์เกินมา สัทธาธิกาอัฏฐาธิโกโหติ อ่ะ ไอ้ศัพท์เกินเนี่ยไว้ทีหลังนะ ศัพท์เกินไว้ทีหลังครับ ตัดแล้วนะ สมิง กับอีใช่ไหม อิ อันว่าความเป็น อิครับอิอันว่าความเป็น อิ แปลนี้ไม่ได้เดี๋ยว สมิงเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ เป็นปัทมาเหมือนกับ ที่เราแปลนะไอ้แปลเหมือนกับคำพิงไม่ได้ มันก็ได้เหมือนกันใช่ของเรานะอ่ะสมิงครับเป็นประธานสมิงอันว่าสมิงวิภัต ปโรอันเป็นเบื้อง หลังปโรอันเป็นเบื้องหลังตโตอาระโตจากอาระอาเทศนั้น อิแปลงเป็นอิ อิแปลงเป็นอิครับโหติย่อมเป็น โหติย่อมเป็นนะ อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยดูตัวนั้น สมิงอันว่าสมิงวิภัตปโรอันเป็นเบื้องหลังตโตอาระโตจากอาระอาเทศนั้นโหติ ย่อมเป็น ไม่ขอโทษสมิงเลย รีบ ช้าเลยไม่ไม่ รีบนะครับ สมิงอันว่าสมิงวิภัตปโรอันเป็นเบื้องหลังตโตอาระโตจากอาระอาเทศนั้นอิแปลงเป็นอิโหติ ย่อมเป็น อีกรอบหนึ่งสมิงอันว่าสมิงวิภัตปโรอันเป็นเบื้องหลังอาตโตอาระโตจากอาระอาเทศนั้นอิแปลงเป็นอิโหติ ย่อมเป็นเป็นนะ ตัวแปลว่าย่อมเป็นครับ อ่ะมาดู แปลพร้อมกันครับ ตรงนี้ใช้ปรังก็เป็นนปุงที่ผมใช้เป็นปโรก็เป็นปุง ลิงไม่ได้ทั้งสองลิงนะ แต่ใช้นะ แปลครับสมิงอันว่าสมิงวิภัตปรังอันเป็นเบื้องหลังตโตอาระเทสโตจากอาระอาเทศนั้นอิแปลงเป็นอิโหติย่อมเป็นอีกรอบหนึ่งสมิงอันว่าสมิงวิภัตปรังอันเป็นเบื้องหลังตโตอาระเทสโตจากอาระอาเทศนั้นอิแปลงเป็นอิโหติย่อมเป็น ส่วนนี้มีสามบทคือตโตสมิงกับ อิ เป็นอาเทสาวิธิสูตรตโตสับ ที่ตามมาจากสูตรว่าตโตโยนะโมตุมันอยู่ติดกันใช่ไหม ถือว่าเป็นศัพท์ที่เกินมาในสูตรนี้จึงอนุญาตให้แปลงสมิง เป็นอีได้แม้จากหลังศัพท์อื่นอื่นจากไหน อื่นจากที่สูตรเก่านะ เช่นภูวิมาจากภูกับสมิงภูแปลว่าแผ่นดินนะครับ สมิงแปลว่าบนบนแผ่น ดิน ทิวิ มาจากทิวะกับสมิงแปลงสมิงเป็นอิ ด้วย ตาโตศัพท์ที่เกินมา จากสูตรว่า ตาโตโยนะโมตุนะครับ เห็นนะ นี้แปลงเป็นอิแล้วยังไม่จบครับ ขอเวลานิดนึงนะแปลงอีกยังยังไม่ จบเพราะว่ารูปเป็น สัทธะ ริอ่าทีนี้ ท่าน ทำไมไม่ยอมบอกว่าแปลงเป็นอาระล่ะ มันเป็นวิธีเดิมใช่ไหมเราต้องรู้แล้วนะ นี่บอย ที่จริงต้องแปลงเป็นอาระก่อนด้วยสูตรว่าอัญเยสวารัตตังแต่ตรงนี้ท่านไม่บอกเลยนะ เพราะว่าละในฐานที่เข้าใจแล้ว นี่นะ เออ อ่ะแปลงเป็นอาระเรียบร้อยแล้วหลังจากอาระเทศแปลงสมิงเป็นอิด้วยตาโตสามิมิอ่ะต่อมานะครับ สูตรต่อมา รัสสะละ อ่าหลัง รัสโสใส่โหติหลัง รัสสมิกาเรติไซ สุตเตนะ รัสโสอันว่าความเป็นรัสสะ อารัสสะแห่งอาระอาเทศ โหติย่อมมี อิมหิในที่อิอักษร สุเตนะด้วยสูตรอิติว่าอาโรรสามิกาเรอิติ ดังนี้ก็คืออิตัวนี้เป็น นิมิตอิที่เป็นอาเทศจากสมิงเป็นนิมิตทำให้ รัสสะอาของอาระเป็น เป็นอะครับ อีกรอบหนึ่งนะ รัสโสอันว่าความเป็นรัสสะ อารัสสะแห่งอาระอาเทศโหติย่อมมีอิมหิในที่อิวิภัต ไอ้ขอโทษในที่อิอักษร สุเตนะด้วยสูตรอิติว่าอาโรรสามิกาเรอิติดังนี้มันรีบครับเลยเนี่ยตัดบทครับ มีกี่บทบอย ดูดูดู กี่บท อ่าสามอ่า สามตัดได้ไหม ไม่ได้ให้ช่วย อ้าวฟิล อโรรสังเอออโรรสังแปลงนี่เป็น มะแล้วอีกาเร อ่ะต่อไปครับอาโรติเอกังปะทังรสันติเอกังปะทังอิกาเรติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังอาโรติเอกังปะทังรสันติเอกังปะทังอิกาเรติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังอาโรติเอกังปะทังรสันติเอกังปะทังอิกาเรติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพัง ก็คือรัสอาของ อาระเป็นอะนั่นเองแต่ว่าเขาพูดถึงหมู่หมายถึง ส่วน พูดถึงอาระใช่ไหม รัส อาระ หมายก็ทั้งตัวใช่ไหมไม่ใช่ครับแค่ส่วนเดียว คือที่เป็นที พระไง รัสอาเป็นเป็นอะแต่ว่าพูดถึง หมู่หมายเอาส่วนเขาเรียกเอกเทสยูปจาระ เดี๋ยวค่อยดูนะมีอธิบายอยู่ อาโรรสามิกาเร อาโร อันว่า อาระอาเทศ อาโรอันว่าอาระอาเทศ ยาติ ยาติย่อมถึง รัสสังซึ่งความเป็นรัสสะอีกาเรในที่อีอักษรอีอักษรมาจากไหน มาจากสมิงวิพัฒน์แปลงด้วยสูตรว่าตาโตสมิมิ อ่า อาโรอันว่าอาระอาเทศ ยาติย่อมถึงรัสสังซึ่งความเป็น รัสสะ อีกาเรในที่อีอักษร เอามาดู อธิบายหน่อย แปลสูตรก่อนได้อะ อาโรอันว่าอาระอาเทศยาติย่อมถึงรัสสังซึ่งความเป็นรัสสะอีกาเรในที่อีอักษร เพราะนั้นใครแปลไม่ทันนั้นสูตรนะครับให้ดูตัวนี้เพิ่มนะ ที่ทำให้อ่ะเดี๋ยวจะส่งให้นะครับ อัปเดตแล้ว สูตรนี้มีสามบทนะอาโรรัสสังกับอีกาเรเป็นรัสสวิธิสูตร ตัวนี้ดูนะครับ แม้จะกล่าวโดยสามัญทั่วไปว่าอาโรแต่มุ่งหมายถึงสระอาใน อาระ การใช้คำในลักษณะเช่นนี้เป็นสำนวนทางภาษาเรียกว่า เอกเทสยูปจาระคือ สำนวนที่กล่าวถึงหมู่แต่มุ่งหมายถึง บางส่วนครับดังคำว่ารุกโขชินโนต้นไม้ถูกตัดแล้วหมายถึงต้นไม้บางส่วนที่ถูกตัด เออ มันตัดทั้งหมดไหมต้นไม้มันตัดแค่บางส่วนนะ ต้นไม้ทั้งต้นตัดแค่บางส่วน ไม่ตัดทั้งหมด เรียกว่าเอกเทสยุปจาระกาวมูไม้เอา ส่วน ป่าไม้สีเสียด ป่าไม้ตะเคียน กาวมู มีไม้ตะเคียนใช่ไหม ป่ารวกป่ารวกถามว่ามีต้นไม้อย่างอื่นไหม มี กาวมูไม้เอา ส่วน แล้วแล้ว ต้นไม้ตะเคียนก็มีอย่างอื่นนะ เก่าเก่าส่วนเอาหมู่ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่กาวหมู่ก็มีต้นไม้อื่นด้วย อ่ะถูกแล้ว แล้วเอาเงี้ยเห็นทะเลเห็นทะเล เห็นเห็นทะเลนะสมมติโถ สมมติโททิโถเห็นทะเลเห็นหมดไหม อ่าเห็นไม่หมดนะครับ กาวหมู่มาเอาแค่ส่วนเดียว เอานี้ดีกว่านะทะเลนะครับอ่ะได้แล้วนะ เลยเวลาแล้ว จบ อ่ะได้แล้วนะตรงนี้สัทธริครับสัทธริ ตัวรูปเลย จบนี้ก็เลิกแล้วสัทธาริสุทำได้ไหม สัทธาริสุ ได้ก็ทำเองนะครับ อ่ะสัทธาริครับ สัทธาริศัพท์เดิมคือสัตถุรังสัตถุรงสมิงสตมีวิภัตด้วยโอกาเสสตมีแยกพยานาถาออกจากสระอุด้วยปุปมาโตทิตามัสสารังสเรนวิโยจาเยรอสมิงวิภัตแปลงอุเป็นอาระด้วยอัญเยสวารตังหลังจากอาระอาเทแปลงสมิงเป็นอีด้วยตาโตสามิมิ ระพออีระสะ อาระเป็นอาระด้วยอาโรระสามิกาเรแยกเพียนระออกจากสระอะด้วยปุพพมาโททิตามัสสารังสเรนวิโยชาเยรบสลานาเพราะสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสะปฏิยาติมีสระโรเปตุปกตินำพยานาเป็นประกอบกับสราด้วยนเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสัตถาริแปลว่าในใกล้ที่คันเมื่อในเพราะเหนือบนพระศาสดาสัทธาเรสุศัพท์เดิมคือสัตถุรังสัตถุลงสุสตมีวิภัตด้วยโอกาเสสตมีแยกพยานาถาออกจากสระอุด้วยปุปามาโตติตามัสสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะสุวิภัตแปลงอุเป็นอาระด้วยอัญเยสวรตังแยกเพนะระออกจากสระด้วยปุปามาโตติตามัสสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะสุวิภัตแปลงอาเป็นเอด้วยสุหิสาวกาโรเอนำเมียนะเป็นประกอบกาสาราด้วยนะเยรายุเตสำเร็จรูปเป็นสัทธาเรสุแปลว่าในใกล้ที่คันเมื่อในเพราะเหนือบนพระศาสดาทั้งหลาย